เรามีการตกลงกันว่าคุณจะต้องรับผิดชอบส่วนไหนตอนแรกนะคะก็คือหนูก็ให้เขารับผิดชอบในเรื่องของค่านม
ค่ะ อืม
ค่าหาหมอของลูก
ค่ะ
ส่วนนอกนั้นคือหนูรับผิดชอบเองทั้งหมด
เพราะหนูทำงานได้
ใช่เพราะหนูทำงานเพราะเขาไม่ได้ทำงานตอนนั้น
อืมค่ะ
ใช่ค่ะแล้วพอมีอยู่วันหนึ่งหนูบอกเขาก่อนว่าเนี่ยนมลูกจะหมดนะวันเนี้ยไปซื้อให้ด้วยแต่หนูบอกล่วงหน้า1อาทิตย์เพราะหนูรู้ว่าถ้าหนูบอกวันนั้นเขาจะไม่ทำหนูก็บอกล่วงหน้า1อาทิตย์จนหนูกลับมาจากที่ทำงานประมาณทุ่มหรือ
ค่ะ
2 ทุ่มเอาแล้วนมลูกล่ะบอกว่าไม่ได้ซื้อบอกแล้วทำไมไม่ซื้อในเมื่อคุณออกไปตัดผมได้คุณออกไปทำกิจกรรมได้ไม่มีก็ไม่ต้องกินสิ
อืม ค่ะ ฮะ
ใช่ค่ะเขาพูดอย่างเงี้ยไม่มีก็ไม่ต้องกินสิหนูก็เลยว่าอ้าวหนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรหนูก็เลยขับรถออกจากบ้าน
เออเราคงไม่รู้จะตอบว่าอะไรเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่หนูก็เลยขับรถออกจากบ้านไปซื้อนมให้ลูก
ค่ะ
แล้วก็เอาลูกเนี่ยออกไปซื้อนมตอนมาสักเกือบ 2 ทุ่มเพราะหนูกลับมาจากที่จตุจักรไปถึงบ้านก็ทุ่มกว่า
ตอนนั้นลูกอายุเท่าไรแล้วคะ
ตอนนั้นยังไม่ถึงขวบเลยค่ะ
ก็อุ้มกระเตงไปเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็เอานั่งคาร์ซีทไปแล้วก็ไปซื้อ
อืม
ก็พยายามที่จะแบบเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยาก
อืม
เป็นปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จนผ่านไปอีกสักประมาณไม่กี่เดือนเองค่ะลูกเกิดไม่สบายหนูก็เลยบอกว่าแล้วมันช่วงใกล้สิ้นเดือนใช่ไหมคะหนูก็กลัวเดี๋ยวหนูจะหมุนไม่ทันเพราะว่าเราต้องใช้2คนก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวลูกไม่สบายช่วยออกค่าใช้จ่ายพาลูกไปหาหมอหน่อยเขาพูดคำหนูว่าก็รอเงินเดือนออกสิไม่ให้หนูพาลูกไปหาหมอแต่ให้หนูรอเงินเดือนออกก่อน
ค่ะ อืม
หนูก็เลย
มันเบรกกันได้เหรอเรื่องแบบนี้
ใช่อ่ะมันคือเด็กจะกินนม
ถูก
เด็กจะไม่สบายต้องไปหาหมอแต่บอกให้รอเงินเดือนออกเงินเดือนออกแล้วค่อยให้ลูกไปหาหมอ
ไม่สบาย โอ้ตายแล้ว ค่ะ
พอมีอยู่ช่วงหนึ่งเราเคยเข้ามาคุยกันแต่จากนี้ผ่านไปแล้วหนูบอกเนี่ยถามจริงๆเถอะทำไมถึงไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเขาบอกก็เคยบอกแล้วนะว่าจะรับผิดชอบรับผิดชอบยังไงก็รับผิดชอบเอาเด็กออกไง
คือให้ไปทำแท้ง
ใช่
ก็คือคิดจะรับผิดชอบแค่นั้น
อืม แย่จังเลยอะ
หนูก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรกับคนคนนี้ละ
ค่ะ
ก็เลยปล่อยแล้วพออย่างทุกวันนี้ค่ะน้องอายุประมาณสัก6 ขวบแล้วไม่รู้ว่าเขาคิดได้หรือเขาทำเพื่อให้พ่อแม่เห็นว่าเขาดีขึ้นเขาคิดได้มากขึ้นแต่ก็ไม่ได้รับผิดชอบนะคะแค่เข้ามาหาลูกมากขึ้น
ค่ะ อืม
แต่ไม่ได้รับผิดชอบเรื่องเงินเรื่องอะไรเลย
คำว่าเขาให้มาหาลูกมากขึ้น แปลว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในบ้านเดียวกับ กันกับเราแล้ว
ใช่ค่ะเขาไปแต่งงานกับผู้หญิงใหม่แล้ว
ไปมีครอบครัวใหม่ไปเลยเหรอคะ
อ๋อคือแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็แยกครอบครัวออกไป
แยกไปเลย แยกไปเลยค่ะ
แต่พ่อแม่ของเขาก็ยังเอ็นดูหนูสม่ำเสมอมาถึงวันนี้เหรอคะ
พ่อกับแม่เขาปู่กับย่ายังไม่ให้ลูกออกไปไหนเขาอยากให้เขาอยู่ที่นี่
อืม
เพราะว่าเขามองว่าคนคนนี้คือหลานเขาเขาไม่ทิ้งหลานเขาอะไรเงี้ยค่ะส่วนหนูก็คืออยู่ในฐานะเหมือนคนอาศัยแล้วก็ช่วยเขาในฐานะที่เขาเป็นคนมีบุญคุณแต่หนูมองว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่อาจจะสิ้นปู่ไปหนูน่าจะย้ายออก
แปลว่านี้หนูก็ยังมีความสุขกับสถานการณ์ชีวิตแบบนี้พอสมควร
ก็คือเหมือนพอเราเริ่มทำใจได้เราก็จะไม่เอาเรื่องพวกนั้นอะมาเครียดแล้วก็อยู่บนความสุขที่เรามีณตอนนี้ไป
ก็คือ 1 มีบ้าน มีคนช่วยดูแลลูก
ใช่ค่ะ
ในวันที่หนูต้องออกไปทำงาน
มีงานทำที่เดิมที่เรายัง
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
ต้องการทำงาน
ค่ะ
ใช่คือตอนเนี้ยสภาพของ ชีวิตทุกอย่างภายนอกโอเค อาจจะมีแค่สภาพจิตใจที่เรายังรู้สึกว่าเรายังคิดว่าเราไม่ใช่ส่วนหนึ่งในครอบครัวแล้วเราแค่เป็นคนที่อาศัยอยู่แต่ลูกคือส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขาเพราะเราไม่รู้ว่าเขาคิดว่าเราคือส่วนหนึ่งในครอบครัวหรือเปล่าเพราะว่าเราเลิกกับลูกเขาแล้ว